ต่อกันด้วยทฤษฎีบทวงกลมเช่นเดิมนะคะ อาจจะเป็นหัวข้อที่สามแล้วนะคะ ก็คือเรื่องมุมในส่วนโค้งของวงกลม และส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะอ่ะซึ่งทฤษฎีบทเนี่ยกล่าวไว้ว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากัน และส่วนโค้งที่รองรับมุมเหล่านั้นนะคะ จะยาวเท่ากันอ่ะแล้วก็ทฤษฎีบทที่สองนะคะกล่าวไว้ว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้ว มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเหล่านั้นนะคะ จะมีขนาดเท่ากันเช่นเดิมอ่ะเราก็มาดูที่รูปนี้นะคะอ่าก็คือครูนะคะจะกำหนดให้วงกลม O นะคะ มีมุม เอ เอฟ บี อ่ะมุม เอ เอฟ บี คือมุมนี้อ่ารองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี และส่วนและมุม C ซี อี ดี อ่ะ ซี อี ดี อยู่ไหน ตรงก็คือมุมนี้นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี อ่ะโดยที่ส่วนโค้ง เอ บี แล้วก็ส่วนโค้ง ซี ดี นะคะ มีความยาวเท่ากันเนาะอ่ะต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ เอฟ บี นะคะ จะเท่ากับมุม ซี อี ดี อ่ะเรามาเริ่มการพิสูจน์กันเลยค่ะ การพิสูจน์นะคะ เราก็คือ สร้างอ่ะสร้าง มุมที่จุดศูนย์กลางของมุม เอ โอ บี นะคะ และมุม ซี โอ ดี อ่ะแล้วก็ต่อมานะคะ เนื่องจากมุม เอ โอ บี นะคะ เท่ากับสองเท่าของมุม เอ เอฟ บี อ่ะไหนเราหามุม เอ โอ บี ก่อน เอ โอ บี กับมุม เอ เอฟ บี อ่ะ เอ เอฟ บี ก็คือมุมนี้นะคะ เป็นสองเท่าของมุมนี้เนาะอ่าเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะให้เหตุผลนะคะ มันจะมีสองอันเชื่อมกันเนาะแล้วก็มุม ซี โอ ดี นะคะ จะเท่ากับสองเท่าของมุม ซี อี ดี อ่าเรามาดูกัน ไหน ซี โอ ดี อยู่ไหน ซี โอ ดี คือมุมนี้เป็นสองเท่าของมุม ซี อี ดี อ่ะก็คือมุมนี้กับมุมนี้เนาะ อ่า เรามาดูเหตุผลกันเลย มันสองเท่าเหมือนกัน แสดงว่าเหตุผลมันก็จะเหมือนกันเนาะ อ่า ก็เขียนไว้ตรงนี้ อ่ะ ก็คือ มุมที่จุดศูนย์กลาง มีขนาด เป็นสองเท่า ของขนาด ของมุม ในส่วนโค้ง เขียนต่อตรงนี้เนาะ ของวงกลม ที่รองรับ ด้วย ส่วนโค้งเดียวกัน อ่า อันนี้ก็คือเหตุผลของมันนั่นเอง อ่า ก็คือทั้งสองมุมนี้นะคะ ก็คืออันนี้นะคะจะรองรับด้วยส่วนโค้งอะไรเอ่ย ส่วนโค้ง เอ บี แล้วก็อันนี้ก็รองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี เนาะ อ่ะ ต่อมา เนื่องจาก มุม เอ โอ บี นะคะ เท่ากับมุม ซี โอ ดี อ่ะ ก็คือเขียนเหตุผลไปด้วยเนาะ ถ้าส่วนโค้ง ยาวเท่ากันแล้ว มุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับ ด้วยส่วนโค้งนั้น มีขนาดเท่ากัน เขียนพอไหมเอ่ย อ่า พออยู่เนาะ อาจจะอัดไปนิดนึงไม่เป็นไร อ่ะ ก็คือเหตุผลอันนี้ อันนี้ตกไปอีก อ่ะ ต่อมา จะได้อะไรคะ จะได้ ว่า สอง เท่าของมุม เอ เอฟ บี เนี่ย จะเท่ากับ สอง เท่าของมุม ซี อี ดี อ่ะ ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่ามุม เอ โอ บี นะคะ มีขนาดเท่ากับ สอง เท่าของมุม เอ เอฟ บี และ อ่า และมุม ซี โอ ดี นะคะ ก็มีขนาดเท่ากับ สอง เท่าของมุม อ่ะ C C ก่อน ซี อี ดี นั่นเอง อ่ะ วงเล็บปิดด้วย อ่า ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ยังคะนักเรียน สามารถสรุปได้แล้วว่าดังนั้น มุม เอ เอฟ บี นะคะ มีขนาดเท่ากับ มุม ซี อี ดี นั่นเอง อ่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทฤษฎีบทอันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ